นะครับ
เอาเดี๋ยว
อ่าวันนี้นะครับครูชื่อนายเศวตสิงห์บุญชันวันนี้เราจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทยอ่ะครูถามก่อนว่าใครรู้บ้างมาตราตัวสะกดคืออะไร รู้หรือเปล่าที่เราเรียนมาเหมือนภาษาไทยเนี่ยมันจะมีตัวปิดท้ายเป็นเรื่องตัวสะกดลองอธิบายตัวนิยามความหมายของมันก่อน รู้ไหมถ้าไม่รู้ อ่าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูความหมายก่อน นะครับ เรามาดูมาตราตัวสะกดมาตราตัวสะกดคืออะไร ครูขอยกตัวอย่างเช่นคำว่าโกอากา โกอากามันไม่มีตัวสะกดเพราะไม่มีพยัญชนะปิดท้าย แต่ถ้าเราใส่ โกโว โวแหวนลงไปอ่านว่าอะไรครับ
ค่ะ
กาวถูกต้องครับโกอาโวกาวซึ่งจะหมายถึงสิ่งพยัญชนะเหนียวๆสำหรับสิ่งของได้ถูกต้องไหมครับแล้วถ้าเราไม่ใส่วอแหวนละเรามาดูอีกคำหนึ่งโกอาคาเหมือนกันแต่ถ้าเราใส่ยอยักษ์ หมายถึงอะไรครับโกอาโยอ่านว่า
ใช่
กายหมายถึงสิ่งที่เป็นตัวเราก็คือสิ่งที่เป็นร่างกายนั่นเอง เอาอีกประโยคนึงเช่นโกอาโอ โทษนะครับโกอา โมตามอ่า ก็คือหมายถึง สิ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศก็คือ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าทุกคำที่มีพยางค์ท้ายจะทำให้คำเหล่านั้นจากเดิมที่อ่านว่าโออาอาเพียงเดียวจะทำให้คำเหล่านี้มีความหมายที่แตกต่างกันเห็นไหมครับกาวมีความหมายหนึ่งกายมีความหมายหนึ่งกามมีอีกความหมายหนึ่งซึ่งนี่คือประโยชน์ของมาตราตัวสะกด นะครับเราจะมาดูชีตกันนะครับผู้เจ็ดชีต นักเรียนอ่านตามความเข้าใจนะครับ เรามาดูมาตราแรกที่ มาตราที่มีตัวสะกดดูนะครับ ก็อ่านว่ามาตราแม่กง มาตราแม่กง มาตราแม่กงคืออะไรครับ
พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กง
อ่าถูกต้องครับก็คือจำง่ายๆว่าแม่กงคือพยัญชนะที่ออกเสียง งองูสะกด เข้าใจนะครับอ่านออกเสียงงองูสะกดเอาคำง่ายๆเอาเด็กหญิงพอเราตอบดูสิครับแม่กงมีคำว่าอะไรบ้าง
กางเกง
อ่าถูกต้องได้ครับกางเกงมาดู โกอาโมเห็นไหมโกอาโมกางบวกกับโกเองงอเกงก็คืออยู่ในสารแม่กง เข้าใจนะครับเด็กชายที่ครับลองตอบดูว่ายกตัวอย่างคำที่อยู่ในสารแม่กงครับ
เก้งกวาง
อ่าเก้งกวาง ก็คือชื่อสัตว์เหมือนกันก็คือเอาเก้งมาบวกกับกวาง เก้งกวาง เก้งก็คือแม่กง ส่วนคำหนึ่งกวางก็แม่กงเหมือนกันได้ครับถูกต้องครับเด็กชายเพชรครับ
กองคำ
อ่า กองกลาง กองกลาง คำไหนเป็นมาตราแม่กงครับ หรือทั้งสองคำ อ่าถูกต้องครับทั้งกองและกลางอยู่มาตราแม่กง เข้าใจนะครับนี่คือแม่แรกก็คือแม่กงที่มีงองูสะกด ส่วน แม่ต่อไปครับมาตราต่อไปก็คือมาตราแม่กง ดูหลังนี้นะครับมาตราแม่กง แม่กงคือ คืออะไรเอ่ย ตอบพร้อมกันได้ครับตอบพร้อมกันเลย
พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กง
โอเคครับคือมาตราแม่กงก็คือที่อยากสั้นๆเหมือนกับแม่กงก็คือแทนที่เราจะเอางูสะกดเราก็เอามอม้าสะกดอ่า ลองยกตัวอย่างครับ คำครับ ครับชมรมได้ครับ ชมรมก็คือชมมอม้ามอม้าสะกดรมก็มอม้าสะกดทั้งชมและรมก็อยู่ในมาตราแม่กง ครับเด็กชายติ๊กครับ
กลุ่มหน้า
อ่าก้มหน้า คำไหนเป็นมาตราแม่กงเอ่ย
กลุ่ม
ครับคำว่าโกงต้องครับแค่คำเดียวส่วนคำนี้จะเป็นมาตราแม่กอการเดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งเด็กชายติ๊กก็เด็กชายเพชรครับ
คำราม
คำราม ถูกต้องครับก็คือมีแค่กี่คำเอ่ย
หนึ่ง
หนึ่งคำคือคำว่า
ราม
อ่าถูกต้องครับคำรามก็คือเสียงมอม้าสะกดเพียงคำว่ารามเท่านั้น ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ